โล อร่อยดีนะ โตซื้อ
5 โล
อ้าว เยอะแยะเลย ก็แล้ว ไอ้ ก็แล้วแต่
งามเยอะมากเลย
เอาหมดอยู่มี งามหมด ขี้ลายมาให้เนี่ย ขี้ลายก็บ้านชวดนั่นแหละ
งามจนหมด เหลือแต่ขี้ลาย
เหลือแต่ขี้ลายนั่นแหละ นี่คือ เฮ้ย ขี้ลาย ขี้ลาย
กล้วยมันบ่มักโตจ่อยๆ เอาเมียมันจังได้หุ่นดี หุ่นจ่อยๆ หุ่นงามๆ โอ้ ใส่นี่ เฮ็ดจังนี้ก็ได้
พอ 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 พอแล้ว
อ้าว ทึกเราเสีย โอ้ หรอ ทึกกะละนี่นะ
เออ เปลี่ยนแต่
ร้อยคือเก่า
ต้องไปเยอะตัดก็อยู่
จู อันนี้จู จู อากาศจะตลอดไทย
ให้มันจีบก่อนเนาะ ใส่ในรถหลายมันจีบบ่ได้
ให้พลเมือง
เอาเว้ย 50 พัน
50 พัน จากโล 5 โล
500 โอ้ 500 เขาเอาเลย เอาให้ด้วย
เห็นบ่ เอาให้ไปใส่รถอยู่ เฮ็ดแห้งมันเลยก็หักหมดเลยเจ้า เออ บ่กล้าปากได้ใส่ มันบอกซื่อๆ เออ บ่ได้ใหญ่
มาใหญ่เอ้ย เฒ่าไป เฒ่าไป เออ
เว้ามันโลดนะ เจ้าจะเว้าหลายนะ โอ้ย บ่แจ็คซื่อๆ เว้าโลดนะ
ฮะ กล้วย ผัวมาแก้ปั๊บ อันนี้รับไปดอง โอ้ เขือใหญ่อะไร
มื้อนี้มันให้โต มื้อหน้าแม่มันให้โตให้มัน เปลี่ยนกัน ไม่ใช่ รู้หมดแล้ว